Alright, alright, alright. Okay.
สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะจะพาทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เนื้อไก่นะคะ ไก่สะโพกไก่อะค่ะ สับนะคะ มะเขือเปราะค่ะ เลือดไก่นะคะ ตีนไก่ค่ะ ใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ พริกแกงเขียวหวาน มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าแดง ผงชูรส น้ำปลา หางกะทิ หัวกะทิ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เอาพริกแกงค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะ เราผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ค่ะ พอพริกแกงเราเริ่มหอมนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ ใส่แล้วผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ หัวกะทิค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ใส่ไปนะคะ ใส่หัวกะทิให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ ค่ะ ตอนนี้พริกแกงเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ กะทิเรานะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ แกงเขียวหวานแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เคี่ยวเลยค่ะ ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ แกงเขียวหวานแล้วค่ะ เราก็ใส่หางกะทินะคะ ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หางกะทิเราค่ะ เราก็รอค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราใส่มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ค่ะ ค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ เราก็รอให้มะเขือสุกก่อนนะคะ ดูกันค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้นะคะ พริกแดงนะคะ หั่นไป เพิ่มสีสันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ นี่ค่ะ เราก็รอให้เดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รอให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้มะเขือเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานเราก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ไก่ แกงเขียวหวานไก่เรานะคะ ใส่ตีนไก่ ใส่เลือดไก่นะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ โรยหน้าด้วยโหระพาค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเราค่ะ เราตักแกงเขียวหวานเราใส่ชามเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แกงเขียวหวานเราค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ แกงเขียวหวานไก่เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ